สวัสดีครับผม Shopkrabb นะครับกลับมาพบกับรายการหุ้นปันผลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เยอะมากแล้วนะครับปัจจุบันก็น่าจะ 70-80 EP แล้วนะครับแต่วันนี้ครับประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะคุยพวกเราฟังคือถ้าเราสามารถเปลี่ยน 3 เรื่องนี้ได้นะครับเล่นหุ้นยังไงคุณก็โอกาสขาดทุนยากมากนะครับแล้ววันนี้ผมจะสอนแบบเจาะลึกเลยนะครับอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะเพราะฉะนั้นอยากให้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับก่อนที่จะไปฟังก่อนที่จะไปดูอะไรกันนะครับกดติดตาม subscribe นะครับกดกระดิ่งช่อง Shopkrabb ไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้กด subscribe ช่องไหนไม่ได้กดติดตามนะครับไม่ได้กดกระดิ่งไว้เนี่ยเวลาขึ้นใน YouTube ขึ้นใน Facebook อะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่ค่อยเด้งเตือนให้พวกเราทราบนะครับหรือไม่ขึ้นหน้า New Feed ของพวกเรานะครับแต่ถ้าพวกเราได้ทำการกด subscribe ช่องไหนไว้รับรองครับว่าทุกครั้งที่มีการอัปเดตคลิปข้อมูลความรู้ใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับมาดูกันเลยว่าอะไรบ้างที่เป็น3เรื่องที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณได้เปลี่ยน3ข้อนี้นะครับการลงทุนของคุณจะขาดทุนยากแบบยากแบบสุดๆนะครับเรียกว่าปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับข้อที่1นะครับก็คือ คุณจะต้องเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนจากการ เล่นสั้น นะครับ มาถือยาวให้มากขึ้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้เลิกนะไม่ได้บอกให้เลิกเล่นสั้นนะครับแต่ว่าในการลงทุนของคุณเนี่ยถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากการที่เราเล่นสั้นๆบ่อยๆเล่นเทรดเล่นเกมกำไรหรือเล่นเกมสั้นมาเล่นเกมยาวมากขึ้นได้อย่างเช่นก่อนหน้านี้เราอาจจะเล่นสั้นแบบ 90% เลย นะครับของเงินลงทุนทั้งหมดนะครับแล้วแบ่งสัดส่วนเล่นยาวไว้ 10% โอกาสผมบอกเลยแบบนี้โอกาสขาดทุนสูงครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราเปลี่ยนคืออะไรครับลองเปลี่ยนจากการเล่นสั้น 90 นะแล้วเล่นยาว 10 สลับที่กันมาเป็นเล่นสั้นแค่ 10 นะครับแล้วก็ นะเล่นยาว 90% ของเงินลงทุน ใช้คำว่าของเงินลงทุนนะ อย่างเช่นสมมุติคุณมีเงินลงทุน10ล้านบาทนะครับ ให้เล่นสั้นแค่1ล้านแล้วก็เล่นยาว9ล้าน ถามว่า ทำไม นะครับต้องบอกว่ามีหลายเคสมากนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเล่นสั้นน่ะถ้าเราทำกำไรสั้นๆได้หลายๆรอบถูกไหมครับเราก็จะได้กำไรมากขึ้นอย่างเช่นสมมุติเรามี10ล้านถูกไหมเราบอกว่าเราลงไปเล่นสั้นเลย9ล้านบาทนะครับ9ล้านเราทำกำไรได้ 10% เป็นไงครับได้ 900,000 ถูกไหม 10% นะ ได้ 900,000 บาทถูกไหมถ้าเราทำอย่างเงี้ยได้10ครั้งเป็นไงครับเรียบร้อย9ล้านบาทเห็นนอนเนาะถูกไหมครับแต่คำถามคือไอ้10ครั้งอ่ะเราจะถูกทุกครั้งเหรอครับในการลงทุนทุกครั้งในการเทรดในการเก็งกำไรทุกครั้ง10ครั้งแม่น10ครั้งไหมครับ มันอาจจะไม่ขนาดนั้นถูกไหมมันจะมีช่วงที่เราผิดพลาดบ้างนะครับสุดท้ายแล้วสมมุติอ่ะเราแม่นครึ่งหนึ่งไม่แม่นครึ่งหนึ่งหมายความว่าเราได้มา4ล้าน5ถูกไหมครึ่งหนึ่งคือเราบวก4ล้าน5 แต่อีกครึ่งหนึ่งเราพลาดไหมครับพลาดถูกป่ะคำถามคือพลาดแล้วต้องหักลบไหมต้องหักลบซึ่งหมายความว่าอาจจะหักลบไปเขาบอกว่าอาจจะมีจุด stop loss มีอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะต้องหักลบไปอีกล้านหนึ่ง เป็นไงครับเท่ากับกำไรบวก3 ล้าน 5ถูกไหม นะครับอย่างนี้บอกอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถทำกำไรได้มากน้อยขนาดไหนมีความแม่นยำสูงขนาดไหนถูกไหมนะครับแต่ว่าในการลงทุนระยะยาวแล้ว9ล้านผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นเร็วแต่อย่างที่ผมลงทุนมานะครับ หลายคนพี่ๆหลายท่านนะครับก็มีการได้ทดสอบนะครับคือมีทั้งแบบแบ่งพอร์ตเนี่ยเล่นสั้นพอร์ตหนึ่งเล่นยาวพอร์ตหนึ่งเชื่อไหมครับปรากฏว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่เทรดทองคำเทรด forex เทรดอะไรแบบนี้นะก็บอกให้ผมฟังว่าเฮ้ยช็อป วันนี้นะ พอร์ตที่พี่เล่นยาวเนี่ยนะตอนแรกอะ performance เนี่ยมันต่ำกว่าพอร์ตเล่นสั้นนะ คือหมายว่าผลตอบแทนที่ได้มามันต่ำกว่านะแต่พอผ่านมาเกือบปีที่เราอยู่ด้วยกันในคอร์ส ICP Plus เนี่ยครับปรากฏว่าพอเล่นยาวมากขึ้นนะครับพี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบไปนั่งเฝ้ามันไปดูมันไปวัดผลตอบแทนมันไปขายไปซื้อไปขายอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเองอ่ะคือปล่อยมันทิ้งยาวๆเลยปรากฏว่าผลตอบแทนระยะยาวของพี่ทุกวันนี้ชนะระยะสั้นแล้ว เห็นไหมครับ เพราะอะไรคืออย่างที่ผมบอกยิ่งเราลงทุนระยะยาวได้มากขึ้นเท่าไหร่ ผลตอบแทนเราจะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นแล้วมันลดความเสี่ยงไปด้วยเพราะอะไรครับเพราะตลาดหุ้นมันไม่ดีเสมอไปจริงป่ะมันจะมีช่วงที่เป็นขาขึ้นน่ะเราก็เทรดเก็งกำไรได้ง่ายครับแต่เมื่อไหร่ลองเป็นขาลงสิโอ้โหอ้วกแตกอ้วกแตนถูกไหมบางทีไอ้ที่กำไรมาทั้งหมดเนี่ยกลับขาดทุนหายไปภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยผมมีเพื่อนหลายคนนะครับมีคนรู้จักหลายคนใช้คำว่าคนรู้จักหลายคนดีกว่านะครับ ช่วงเดือนมกราช่วงเดือน1อ่ะถึงเดือนประมาณเดือน4เดือน5ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าช่วงนี้ครับหูเขากำไรเยอะมากเลยนะกำไรเนี่ยพอร์ตบวกไปประมาณ 30-40% นะครับแต่เชื่อไหมครับจากเดือน4อ่ะมาเดือน6อ่ะช่วงที่ตลาดหุ้นเริ่มพักฐาน แล้วเขาก็ยังเทรดอยู่ปัจจุบันเทรดอยู่ปกติปรากฏว่าช่วงนี้ครับกลับไปลบถึง 30% เท่ากับว่า overall แล้วผ่านมา6เดือนเองครับบวก0จริงป่ะ ในขณะที่ผมลงทุนระยะยาวหรือพี่ๆหลายคนที่อยู่ใน ICP Plus เนี่ยลงทุนระยะยาวตั้งแต่เดือน1มาจนถึงเดือน6ครับเดือน1ถึงเดือน4เนี่ยพอร์ตอาจจะแบบไม่ได้เติบโตอะไรมากมายอาจจะบวกประมาณ 10% แต่ปรากฏว่าช่วงที่หุ้นลงนะครับเดือน4ถึงเดือน6ดันมีหุ้นหลายตัวในพอร์ตที่กลับขึ้นเพราะได้ทำการวางกลยุทธ์การลงทุนที่แบบกระจายความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนในหุ้นหลายๆตัวนะครับปรากฏว่าบวกขึ้นอีก 10% เท่ากับ overall ตรงแถวนี้ครับ บวกอยู่ประมาณ 15-20% ได้ เห็นไหมครับ นี่คือผลลัพธ์จริงนะครับไม่ใช่แบบการมโนขึ้นมานะเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพอร์ตการลงทุนของตัวผมเองของครอบครัวเองของหลายๆคนนะครับจะเป็นสมาชิกเป็นลูกศิษย์ใน ICG Plus หรือว่าในที่เรียนคอร์สออนไลน์เองก็ตามก็เกิดผลลัพธ์แบบนี้หมดโดยที่เขาเปลี่ยนจากการวางเงินจากการเล่นสั้นมาเล่นยาวมากขึ้นหลายคนอาจจะไม่ได้ switching มาแบบเป็น 90-10 แบบนี้นะครับอาจจะมีแบบ เป็นเล่นสั้น30แล้วเล่นยาว70นะครับผลลัพธ์ก็สามารถดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันตัวผมเองผมลงทุนระยะยาว 100% นะครับไม่ได้เล่นลงทุนระยะสั้นเลยนะครับไม่ได้ลงทุนระยะสั้นเลยนะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนก็จะดีหน่อยเป็นพิเศษโอเคไหม นะครับมาดูเรื่องที่2ครับที่คุณควรเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเรื่องนี้ได้นะครับการขาดทุนจะยากขึ้นนั่นก็คือจาก คุณ กระจุกในการลงทุนนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น กระจายครับ จากกระจุกให้มากระจายนะครับหลายคนน่ะเถียงผมเรื่องนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ใน Facebook เนี่ยเยอะมากนะครับว่าเฮ้ยลงทุนแบบกระจายอ่ะเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับลงทุนแบบนี้ซื้อกองทุนดีกว่านะครับคือผมอยากต้องบอกอธิบายอย่างนี้ว่าการกระจายลงทุนของเราเนี่ยจะเป็นเบี้ยหัวแตก นะครับ เบี้ยหัวแตกนะ หรือว่าไปซื้อกองทุนดีกว่า ซื้อกองทุนดีกว่า นะครับ จะเป็นแบบนั้นก็ต่อเมื่อ คุณไม่คัดหุ้นมาเลย ถ้าคุณไม่คัดหุ้นคุณซื้อแต่เซ็ต50นะแล้วกองทุนก็ซื้ออะไรครับเซ็ต50อ่ะให้เซ็ต100เลย นะครับแล้วอะไรที่อยู่ในเซ็ต50กระจายลงไปเลย50ตัวอะไรที่อยู่ในเซ็ต100กระจายลงไปเลย100ตัวแบบนี้ครับเรียกว่าเบี้ยหัวแตกแบบนี้ครับเรียกว่าซื้อกองทุนดีกว่า ผมเห็นด้วย นะครับ แต่การกระจายของผมหรือแนวทางที่ผมแนะนำพวกเราในวันนี้ไม่ใช่การซื้อเซ็ต50ครับไม่ใช่การซื้อเซ็ต100ครับ คุณจะต้องกระจายในหุ้นที่อะไรครับเน้นย้ำเสมอถูกดี มีปันผล บวก under value นี่ครับ ไม่สนใจครับว่าเป็น เซ็ต50หรือเปล่า เป็น small set หรือเปล่าเป็น MAI หรือเปล่าไม่สนใจครับ สนใจแค่ว่าตัวไหนกลุ่มไหนที่ดีที่สุดตัวหุ้นตัวไหนที่ดีที่สุด ในตลาดหุ้นไทยณเวลานั้นๆ ผมจะกระจายเงินไปในหุ้นเหล่านั้นเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไรครับปัจจุบันพอร์ตการลงทุนไม่ได้มีเซ็ต50ทุกตัวนะครับไม่มีครับเพราะถ้าคุณได้ทำการบ้านมากพอ เซ็ต50ไม่ใช่หุ้นที่ลงทุนได้ทุกตัวเซ็ต50บางตัวเป็นหุ้นเน่าบางตัวเป็นหุ้นไม่ดีครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ เพราะอะไรครับ เพราะ action คุณน้อยครับ เพราะความขยันคุณน้อยครับ คุณต้องให้เวลากับการทำการบ้านให้มาก แล้วคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด นึกออกไหมถ้าคุณสามารถคัดหุ้นได้ดีมากพอนะครับ คุณจะมีทั้งหุ้นใหญ่ หุ้นขนาดกลาง และหุ้นขนาดเล็ก แล้วในหุ้นใหญ่ ในหุ้นกลาง ในหุ้นเล็ก คุณจะมีอีกหลายเป็น 10 sector ครับที่จะเข้าพอร์ตคุณได้ คุณไม่ได้ถือหุ้นแค่ sector เดียว คุณไม่ใช่แบบถือหุ้นแต่หุ้นพลังงานอย่างเดียว หุ้นแบงก์อย่างเดียว หุ้นค้าปลีกอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ถ้าคุณเข้าใจ concept ที่ผมอธิบาย หลายคนที่เป็นลูกศิษย์ในคอร์สนะครับเข้าใจ concept นี้หมด เพราะว่าการกระจายลงทุนที่ผมบอก คือเรากระจายไปในกลุ่มหุ้นที่คุ้มลงทุนที่สุดเท่านั้นในแต่ละช่วงเวลา หุ้นตัวไหนไม่คุ้ม ไม่มีทางเข้ามาใน list ในการลงทุนของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ หุ้นตัวไหนที่คุ้มบ้างนะหรือน่าเสี่ยงบ้าง แบบนี้ไม่ติดครับ เพราะหุ้นที่ผมลงทุนจะเป็นหุ้นที่ถูกดีมีปันผลสม่ำเสมอนะ under value และ upside อย่างน้อย 100-200% อย่างแน่นอน เพราะถ้าคุณเข้าไปลงทุนในหุ้นที่ upside ต่ำแต่ downside สูง โอกาสขาดทุนเยอะไหมครับ อย่างเช่น สมมติจุดที่คุณซื้อนะวันนี้ downside ประเมินละ ลบได้ถึง 50%แต่ปรากฏ upside อ่ะขึ้นตรงเนี้ยขึ้นได้อยู่บวก 30%คำถามคือคุ้มซื้อเหรอ คุ้มเสี่ยงเหรอครับ แบบนี้ไม่เรียกการลงทุนนะครับ เรียกการพนันนะครับ ไม่ใช่การลงทุนด้วยความรู้ ไม่ใช่การลงทุนด้วยข้อมูลครับ เป็นการลงทุนด้วยความมั่วๆนะครับ ลงทุนด้วยหู ลงทุนด้วยความเชื่อ ไม่ได้ลงทุนด้วยความจริง แต่สิ่งที่ผมทำจุดที่ผมซื้อ ผมต้องประเมินแล้วครับว่า downside ตรงนี้อ่ะมีนะ ไม่ได้บอกว่าไม่มี มีครับ อาจจะมี 30% 40% มีได้ครับ แต่ขอเวลาขึ้น upside เนี่ยนะครับเขาเรียกตรงนี้เรียก up นะ ตรงนี้เรียก downside นะครับ upside เนี่ยขอให้มีบวกอย่างน้อย 100%เสี่ยง 30 ต้องได้ 100 หมายความอะไรครับ หมายความว่าเสี่ยง 1 ส่วนถูกไหมต้องได้ถึง 3 ส่วน ลบ 1 ต้องได้ 3 อย่างเงี้ยถึงคุ้มไงครับ และนั่นครับคือหุ้นที่ผมเลือกนะครับแล้วเข้ามาลงทุนแล้วก็ติดอยู่ใน list ของในกลุ่ม ICP Plus ทั้งนั้น เพราะนั่นหมายความว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนกับผมหรือเข้ามาอยู่ในคอร์สเนี่ยจะได้หุ้นอะไรครับที่เสี่ยง 1 และมีโอกาสได้ถึง 3 เห็นภาพไหมอาจจะให้ downside ได้เลยครับ 100% ครับ แต่เวลาได้ขอ 300 นะนี่เห็นไหมเราต้องประเมินแล้วว่าจังหวะที่เราจะเข้าไปซื้อเนี่ยมันต้องมีบวก 300 แม้ว่าเราจะมองแล้วว่าเฮ้ยตัวนี้เสี่ยงได้100นะถูกไหมมันถึงจะคุ้มไงเพราะอะไรถ้าคุณขาดทุน1ตัวที่ลบ100ไป แต่อย่างน้อยถ้าตัวอื่นที่มันวาง strategy แบบนี้แล้วไม่ขาดทุนน่ะแล้วกลับไปบวก300อะครับมัน covering ขาดทุนตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยครับพอเห็นภาพไหมนะเพราะฉะนั้นการกระจายต้องกระจายแบบมีกลยุทธ์ไม่ใช่กระจายแบบหว่านแห นะครับไม่ใช่คุณมีเมล็ดพันธุ์ในมือทุกเมล็ดนะครับแล้วไม่คัดเลยครับว่าเมล็ดพันธุ์ไหนเป็นเมล็ดที่ดีแบบแกะออกมาจากห่อปุ๊บโปรยเลยไอ้แบบเนี้ยเบี้ยหัวแตกครับไอ้แบบเนี้ยซื้อกองทุนดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณเอาแกะเมล็ดพันธุ์ออกจากห่อ แล้วเอาไปแช่น้ำหน่อยเอาไปคัดหน่อยว่าเมล็ดพันธุ์ไหนมีโอกาสเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเป็นมีโอกาสที่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเจริญงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคตได้ เราถึงจะนำลงไปหว่านครับ พอเห็นภาพไหม มันต้องดีตั้งแต่แรกไม่ใช่ชุยๆในการทำไม่ใช่ชุยๆในการลงทุนครับนั่นไม่ใช่ Shopkrabb อย่างแน่นอนโอเคนะครับอ่ะมาดูนะครับเรื่องที่3ที่คุณควรเปลี่ยนนะครับแล้วการลงทุนของคุณจะขาดทุนยากมากๆก็คือว่า จากที่คุณเคยเลยครับ เคยดูแต่ราคาหุ้นนะครับเปลี่ยนซะครับ ให้มาดู ธุรกิจ นะครับอย่าดูราคาให้เปลี่ยนมาดูตัวธุรกิจครับดูตัวธุรกิจดูยังไงครับก็ดูหน่อยครับว่าธุรกิจนี้มันทำอะไรถูกไหมงบ นะครับ งบการเงินเป็นยังไง นะครับกำไรขาดทุนมากน้อยขนาดไหนผลประกอบการเป็นยังไงถูกไหมครับหนี้สินทรัพย์สินเป็นยังไงนะครับ ปันผลปีละเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยมันจะประเมินความคุ้มค่าได้ไงเนี่ยคือการคิดแบบ investor เพราะฉะนั้นเขาจะคิดเสมอครับ investor หรือนักลงทุนรายใหญ่ๆจริงๆเขาคิดเสมอครับว่าเฮ้ยลงทุนไปตรงเนี้ยกี่ปีคืนทุน ถูกปะเพราะลงทุนมันคือเงินน่ะลองคิดครับลงทุนแบบนี้กี่ปีคืนทุนอู้100 ปีคืนทุนรอรับไหวไหมครับ100 ปีคืนทุน <laughs> ฟังให้ดีนะ100 ปีคืนทุนไหวไหมรอไหวไหมอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวชาติหน้าค่อยมาเอาผลตอบแทนตรงนี้มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นถูกปะแต่ต้องดูครับว่าแต่ละธุรกิจมันคุ้มลงทุนขนาดไหนจริงไม่จริงนะครับมาดูงบการเงินหน่อยลองไปเช็คกราฟหน่อย เช็คกราฟหุ้นเพื่อหาจังหวะหน่อยว่าตรงไหนเป็นตีนเขาตรงไหนเป็นยอดเขาตรงไหนเป็นกลางเขาตรงไหนคือจังหวะซื้อตรงไหนคือจังหวะขาย เพราะฉะนั้นนะครับแทนที่เราจะเสียเวลาไปกับการติดตามราคาหุ้นนะครับไม่ว่าเราจะท่องหุ้นตัวนี้ได้นะครับว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้สูงสุดคือ100 บาทนะครับต่ำสุดคือ 47.50 บาทไม่เคยลงต่ำกว่า 47.5 เลยนะขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 100.5 คือจะไปท่องทำไมครับตัวเลขเสียเวลาเราเอาเวลาเหล่านั้นที่เรามีครับมาดูดีกว่าครับว่าจุดไหนคือจุดที่ถูกของหุ้นมูลค่าตรงไหนของหุ้นที่เทียบกับราคาหุ้นแล้วเรียกว่าถูกราคาหุ้นตรงไหนที่เรียกว่าแพงตรงไหนเรียกว่าถูก ผมบอกเลยนะครับหลายคนเข้าใจผิดคำว่าราคาหุ้นแพงราคาหุ้นถูกราคาที่เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับไม่มีถูกไม่มีแพงครับมันเป็นแค่ตัวบอก ตำแหน่งว่ามันอยู่จุดไหนของความถูกความแพงเท่านั้นเองแต่การที่เราจะดูถูก หรือแพง ของหุ้นนะครับ เราไม่ได้ดูเพียงแค่ราคาเท่านั้นเราต้องดูราคาเทียบกับอะไรครับ มูลค่า ของ กิจการนั้นๆด้วย นึกออกไหมต้องดูราคาเทียบกับมูลค่าของกิจการด้วยว่าอ่ะกำไรต่อหุ้นเท่าไหร่ถูกไหมมูลค่ากิจการมูลค่าบริษัทอยู่ที่เท่าไหร่ asset อยู่ที่เท่าไหร่เราเอาถึงต้องเอา2อย่างนี้มาคำนวณกันไม่ใช่ดูแค่ราคาเพียวๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มันเคย100 บาทวันนี้มัน 47.5 เรียกว่าถูกผมบอกไม่ใช่นะเพราะอะไรเพราะราคาร่วงลงอาจร่วงลงเพราะธุรกิจเป็นไงครับดาวลงก็ได้ นะราคาหุ้น100 บาทกับราคาหุ้น 47.5 อาจจะแพงอยู่ทั้งคู่ก็ได้ พอเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นการจะดูหุ้นตัวไหนถูกตัวไหนแพงตัวไหนควรซื้อตัวไหนควรขายต้องเอาอะไรครับราคาหุ้นเทียบกับมูลค่าหรือศักยภาพในการทำกำไรหรือศักยภาพเรื่องของ asset เรื่องของทรัพย์สินของบริษัทมาเทียบกันด้วยอย่าดูเพียงราคาเพียวๆทำไม่ได้นะครับ พอเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ3เรื่องครับที่คุณจะต้องเปลี่ยนเรื่องแรกเปลี่ยนจากการเล่นสั้นมาเล่นยาวให้มากขึ้นได้เรื่องที่2เปลี่ยนจากการกระจุกลงทุนมากระจายลงทุนให้มากขึ้นได้และเรื่องที่3เปลี่ยนจากการดูแต่ราคาหุ้นมาดูตัวธุรกิจให้มากขึ้นได้ นะครับรับรองครับว่าคุณจะขาดทุนจากตลาดหุ้นยากมากครับหลายคนลองเช็คดูได้เลยนะทุกวันนี้ที่เรายังขาดทุนลงทุนแล้วยังขาดทุนอยู่ เพราะเรา ยังทำตรงข้ามกับสิ่งที่ผมบอกในวันนี้หรือเปล่าถ้ามีข้อไหนที่คุณกำลังทำตรงข้ามนะครับรีบเปลี่ยนครับพอคุณเปลี่ยนเหตุได้คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำได้คุณเปลี่ยน action ที่คุณทำในทุกวันได้เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับ รับประกันครับว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนเพราะว่าทุกคนนะครับไม่ต้องคนที่เข้ามาอยู่ในคอร์สผมก็ตามนะคนที่หลายคนนะครับผมเห็นมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube เยอะแยะมากได้อ่านทุกประโยคนะครับแต่บางอันก็ไม่ได้ตอบนะไม่ว่ากันเนาะก็คือแบบไม่ได้มีเวลามานั่งตอบทุกอันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอันไหนที่สามารถตอบให้ได้ก็จะตอบให้นะครับหลายคนบอกนะครับว่าเอาวิธีการหรือหลักการที่ผมสอนใน YouTube แค่นั้นนะไปใช้นะพอการลงทุนของเขาทุกวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วอะนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับก็เปลี่ยน3เรื่องนี้ซะนะครับแล้วคุณจะเล่นหุ้นยังไงก็ไม่มีทางขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับเป็นการแจ้งข่าวแล้วกันนะครับสำหรับคอร์ส ICP Plus นะครับที่ใครสนใจก็ตามนะครับต้องบอกว่าคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สที่ผมจะเป็นโค้ชส่วนตัวทางด้านการลงทุนให้กับพวกเราแบบ VIP เลยนะครับแล้วก็มีการคัดหุ้นปันผลที่ตามคอนเซ็ปต์ทั้งหมดที่ผมลงทุนเนี่ยให้แบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็แนะนำว่าคอร์สนี้ควรมีเงินลงทุนขั้นต่ำนะครับที่5ล้านบาทถึงจะเหมาะกับการเข้ามาในคอร์สนี้หรือว่าสมัครเข้ามาในคอร์สนี้ได้นะครับในปัจจุบันนะ rate จะเป็นตอนนี้แล้วนะครับคือเกณฑ์เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็คอร์สนี้จะรับสมัครเพิ่มได้อีกไม่มากแล้วนะครับต้องบอกว่าน้อยมากจริงๆนะครับซึ่งคิดว่าสิ้นปีหรือปลายปีนี้ก็น่าจะครบเต็มจำนวนนะครับเพราะว่าอัตราการสมัครปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า เดือนละหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเต็มอีกไม่นานแล้วแล้วก็ capacity ในการรับได้ผมมีจำกัดจริงๆนะครับก็ต้องดูว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเริ่มงานล้นมือเริ่มรับไม่ไหวเริ่มดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยก็จะปิดการรับสมัครทันทีนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจแนะนำว่าโทรมาถามก่อนหรือติดต่อเข้ามาถามก่อนว่าตอนนี้ยังรับเพิ่มได้อีกไหมนะครับในแต่ละช่วงเวลานะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไอ้วันที่ออนคลิปนี้ไปเนี่ยณวันนั้นจะเต็มหรือยังนะครับแล้วก็ ปีหน้าปี 2022 นะครับคอร์ส ICP Plus จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการลงทุนในปีถัดไปปี 2022 2023 2024 ไปเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าการลงทุนมันจะยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นผมต้องใช้เวลาใช้ แรงใช้กำลังใช้ทีมงานหลายๆอย่างมากๆนะครับในการเพิ่มศักยภาพในการรองรับความยากของตลาดหุ้นความยากของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับแต่รับรองว่ายังได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอนเพราะหุ้นไทยปัจจุบันไม่ได้เป็นช่วงที่เรียกว่าแพงนะสำหรับผมผมมองว่ามันถูกเพราะว่าถ้าเราได้คัดหุ้นมามากพอนะครับดูหุ้นมากพอนะครับอย่างผมอะเวลาคัดหุ้นเนี่ยคัดหุ้นจากตลาดประมาณ750ตัวคือดูทุกตัวในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีตัวไหนครับที่คลาดสายตาเราไปได้นะครับแต่มันขึ้นอยู่ว่าช่วงเวลาไหนกลุ่มไหนนะครับหุ้นกลุ่มไหนน่าลงทุนมากที่สุดก็จะถูกคัดเข้ามาใน list ที่น่าลงทุนมากที่สุดให้กับพวกเรานะครับแล้วก็บอกเลยว่าปีหน้าปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สมัครภายในปีนี้นะครับจะยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วราคาจะถูกมากนะครับสำหรับคนที่สมัครในปีนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีแบบทั้งแบบ1ปีและแบบ3ปีนะครับแบบ3ปีเนี่ยจะมีแค่ภายในปีนี้เท่านั้นนะปีหน้าจะไม่มีโปรแบบ3ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจนะครับแนะนำว่าติดต่อเข้ามานะครับโทรมาคุยกับผมก่อนได้นะครับเพื่อประเมินดูก่อนนะว่าเพราะผมไม่ได้รับทุกคนนะครับผมต้องประเมินดูก่อนว่าคนไหนเหมาะกับคอร์ส ICP Plus บ้างบางคนไม่เหมาะผมก็ไม่ให้เข้านะครับเพราะฉะนั้นจะดูความเหมาะสมจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราได้ประโยชน์จริงๆนะคุ้มค่ากับเงินลงทุนตรงนี้จริงๆนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์นะครับ 081-208-8887 นะครับหรือว่า LINE มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับเบื้องต้นได้ที่ LINE ID Shopkrabb นะครับหรือว่า add LINE ด้วยเบอร์โทรศัพท์เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็นะอันนี้ก็เป็นประกาศให้ทราบกันทั่วทุกคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ารับรองว่าปรับราคาเพิ่มขึ้นเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับการลงทุน จะยากมากยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าการที่เรามีโค้ชส่วนตัวทางด้านการลงทุนเนี่ยนะครับเราเดินคู่ไปกับเราตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะทำให้การลงทุนของเราง่ายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่มีประสบการณ์คนที่ลงทุนแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควรนะครับแนะนำมาคุยกันได้เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับว่าพวกเราจะเหมาะกับคอร์สนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเน้นย้ำนะครับควรมีเงินลงทุนหรืองบประมาณในการลงทุนขั้นต่ำประมาณ5ล้านบาทขึ้นไปนะครับถึงจะเหมาะกับคอร์ส ICP Plus นะครับโอเคนะยังไงก็ฝากอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันในช่อง Shopkrabb Channel นะครับไปดูเลยครับมีอีกเยอะแยะมากมายไป search ใน YouTube ได้เลยว่า Shopkrabb นะครับคลิปขึ้นมาเพียบนะครับไอ้หน้าสีเหลืองนี่แหละของผมทั้งหมดนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับเปลี่ยนซะด้วยนะ3เรื่องที่ผมบอกในวันนี้นะครับมันจะทำให้การลงทุนของคุณขาดทุนยากขึ้นมากๆอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ